แวบ เราอยู่นี่ฮะ วัดบาตูคู เป็นวัดของฮินดูฮะ มีน่าจะเป็นองค์พระศิวะองค์ใหญ่ วัดอินเดียครับ มีร้านขายของข้างหน้านี้ ไฮไลท์อยู่นี่ฮะข้างบนจะเป็นถ้ำ แล้วก็มีทางเดินขึ้นไป272ขั้น แล้วก็มีองค์พระน่าจะเป็นองค์พระศิวะครับ วัดถ้ำบาตุคู ถ้าบ้านเราก็ประมาณ นะ
Kita duduk-duduk situ ya.
เออ โอ้โหเนี่ยน่าจะสูงพอสมควรแล้วเนี่ย272ขั้นครับ
ไม่ใช่เหรอ อันนี้คือองค์พระศิวะใช่ไหม
น่าจะใช่ครับ มีหลายปางอ่ะ โอ้โหนู่นนะครับนั่นน่ะ ทางขึ้นเนี่ยบันได7สี เนี่ยข้อห้ามในการขึ้นครับ อันนี้ห้าม กระโปรงห้ามขาสั้นห้าม สุนัขห้ามบุหรี่ห้าม อันนี้เป็นพวกอะไรนะ วิ่งอ่ะ ใช่ไหม เนี่ย ทูบี ปะ อ๋อ แปลกดีนะเนี่ย เหมือนอะไรนะ เหมือนหมูนะ หมูเคี้ยวตันอ่ะ โอเค ก็ไม่เยอะเท่าไหร่ครับ โอ้โห แบกด้วย พักขาก่อนครับ เอาเรื่อง Slow but sure เขามีป้ายห้ามวิ่งเพราะว่าเขากลัวจะล้มจะกลิ้งนะ ทางมันชันนะ
95
95 9อ่ะ
ไม่อัตราการเต้นหัวใจ
อ๋อ ไกลอะไรอีกนิดเดียวถึงละ272 ขั้น เคยมาเดินแล้วขนาดเงี้ย แล้วกลับลงไปก็จะเดินไม่ได้สักครึ่งสักวันหนึ่งนะ2 วัน บางทีเราไม่ได้วอร์มมันนะ อย่างเงี้ย นี่เราเดินอยู่ประมาณ ไหล่แล้วนะครับเนี่ย ถ้าเราขึ้นไปสุดเราก็จะอยู่ประมาณเสียนพอดี อีกนิดเดียวครับ เศษ1/4
อีกนิดเดียว
นี่เรามาประมาณครับ เยอะละ ถึงกันได้ครับ ถึงจนได้ พักอ่ะ นู่นนะ วิวข้างบนก็สวย แต่ว่า เหนื่อยมาก เป็นถ้ำนะ แปลกๆนะหินไม่ลงไม่หลุดเลยนะ เหมือนใครเอานี่มาฉาบไปเลยนะ ไป go โอเค272ขั้นครับ คุณทำได้ ข้างในก็จะเป็นถ้ำครับประมาณนี้ สวยมากครับเนี่ย ถ้ำบาตู เป็นวัดของชาวฮินดูครับเนี่ย ไม่ต้องห่วงอะ ใครมาเหนื่อยๆมีน้ำครับ ตกใจ เป็นหน้ากากเฉยครับ นี่ฮะ ดูเพลงก็รู้ว่าเข้ากับบรรยากาศมาก มีของถวายฮะ ด้านนี้ โอ้ข้างใน
Ist halt natürlich immer eine Reise, ja, wenn du da dann in der Economy Class
มีของที่ระลึกด้วย10 ริงกิตครับหางนกยูง หางนกยูงครับ10 ริงกิต มีของที่ระลึกครับ เซนรูเนีย มีโปสการ์ดครับ นี่ครับโปสการ์ด ถ้ำบาตู โอ้โหข้างในเป็นถ้ำครับ เนี่ย แล้วก็ยังมีทางไปต่อได้นะ <laughs> จะมีทางไปต่อนะครับเนี่ย ทางขวานี่ก็ไปได้ครับเนี่ย ต่อเปล่า โอเค ไปต่อครับ สอบถามทีมงานแล้ว โอ้โหดูฮะ เป็นถ้ำเลยเนี่ย โอ้โห272นี่รวมตรงนี้หรือเปล่าไม่รู้นะ น่าจะแค่บันไดสีรุ้งตรงนั้นครับ ตรงนี้น่าจะไม่รวม no shoes ครับ ตรงนี้ห้ามใส่รองเท้าเข้าไปครับ
9.
มีนกยูงนะฮะ นกยูงลำแพน ไปนี้นะ ตอนนี้เข้ามากราบไหว้นี้ได้ครับ โอ้โห
Fucking country, I swear. Fucking savages.
น่าจะตัวนี้เป็นที่สุดท้ายครับ โอ้ sorry โอเค โอเคครับ ข้างในก็สวยนะ ตัวนี้เป็นโพรงครับ สามารถทะลุ ออกได้ นะครับต้นออกไม่ได้ นี่ออกได้ ไปเดี๋ยวพาเดินสักหนึ่งรอบ เป็นถ้ำหมดเลยข้างใน มีน้ำต่อขึ้นมาครับ มีเทพองค์ต่างๆ นี่ฮะก็จะมีเทพองค์ต่าง โดยรอบครับ ตามมุมก็จะเจอเทพองค์หนึ่งองค์หนึ่ง นะครับ สวย ไปแล้วฮะ เรามาถึงจุดสุดท้ายแล้ว ถ้าใครจะไปกราบไหว้ตรงนี้ก็ได้ฮะก็จะมีเจลหน้าผากให้ด้วยครับ เราขอลงครับ มา โอ้โอ้โอ้ ดูตรงนี้ครับ โอ้ แล้วก็ไปโผล่ปากถ้ำอีกด้านนึงคือทางลง มีเลี้ยงไก่ด้วย มันมีรูเข้าไปข้างในเลย เลี้ยงไก่ด้านบนฮะ อากาศมันเย็นสบายนะ ถือว่าไม่ร้อนอ่ะไม่อบอ้าว นะครับขั้นที่สองที่เราขึ้นมาก็คือทางออกด้านโน้น ขึ้นมาก็ตันข้างบน <laughs> Batu Cave เหมือนเป็นถ้ำฮะถ้ำบาตู Beauty of Color จุดเด่นของเขาคือนี่ฮะองค์นี้ ด้านหน้าสง่างาม แล้วก็จะมีบันไดเจ็ดสี ที่ระลึกครับ convenient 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 หน้ามืดปะ หน้ามืด มีถ่ายรูปฮะที่มาเลเซียจะมีถ่ายรูป จะเป็นโทรศัพท์ธรรมดาแต่เขาจะมี แฟลชค่อนข้างสว่างนะ มีของขายให้เหนื่อยๆแน่ก่อน ได้เวลาลงแล้วครับ โอ้
Madonna, è strappieno. Stavo aspettando gli altri.
Monkey, monkey. Jumping, jumping. <laughs> Jumping you here. <laughs>
Non so <laughs> Sono lì con gli occhi chiusi. Così.
โอ้ โอ้
Y es cerquísima, ¿no?
เออ กระโดดเร็วมากครับ <laughs> มังกี้ที่บาตูค่อนข้างจะคล่องแคล่ว เขาบอกว่ามาที่นี่ก็ระวังเรื่องของ ถุงฮะ เวลา จะจ่อเขาจะแย่งครับ เห็นไหม ลงแล้วครับ โอเค ขาลงก็ได้ดูมุมเนี้ยฮะ ข้างล่างนิดเดียวครับ องค์ใหญ่มาก บันได7สีครับ ที่เนี่ย ระยะมันก็ไม่ไกลเท่าไหร่ครับแต่ปัญหาคือ บันไดค่อนข้างจะชัน ทำให้การขึ้นมันเหนื่อยพอสมควรเพราะว่า มันชันขึ้นชันขึ้นครับ ในลักษณะว่าทางเขาตัดตรงขึ้นไปเลยครับ ก็อาจจะตึงขาหน่อยฮะ แต่ค่อยๆเดินฮะที่นี่เขาห้ามวิ่งนะครับ เขากลัวว่าอันตรายมันจะล้ม นะครับ เนี่ย ลิงค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าทางเดินก็ไม่ค่อยออกมาเท่าไหร่น้อยจะอยู่ด้านในครับ เหมือนลักษณะว่าเขาก็อาจจะกลัวคนเหมือนกัน โอเค เราเดินถึงจุด สุดท้าย one go fitness fitness ของที่เลยครับ I love KL กัวลาลัมเปอร์ นี่ จุดเด่นของกัวลาลัมเปอร์ก็จะเป็นตึกแฝดเนี่ย โอเค ประมาณนี้ฮะ วัดถ้ำบาตู เป็นอีกสถานที่ที่สวยน่าสนใจครับ นี่ฮะ